สวนบอนสีสาวศรัญญาทักทายยามเช้าค่ะทุกคน วันนี้สรยมีองคุลีมานมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ องคุลีมานกัดสีงามๆแบบนี้เลย เขาจะมีลักษณะเป็นไม้เข้มนั้นเพื่อน พอโตไปอ่ะเขาจะมีความแบบความงามแบบดุดันอ่ะ อืม ประมาณนั้น องคุลีมานกระถางละห้าสิบบาทนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทนะ ถ้าโอนอ่ะ โอนค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบแต่ถ้าปลายทางนะ ของสรยมีปลายทาง บวกเพิ่มอีกยี่สิบจากเจ็ดสิบก็เป็นเก้าสิบเลยเด้อ เอาหลายๆกระถางจังน้อยมันสิได้คุ้มค่าส่ง <coughs> อันนี้เป็นกระถางแรกนะคะทุกคน นี่สีมาแล้วเพื่อนๆ องคุลีมานใครยังไม่มีเก็บเลยนะคะ งามนะเพื่อนๆ เนี่ยก้านแข็งๆแบบเนี้ย งามเลี้ยงนอกตู้เขาจะใบใหญ่ก้านแข็งอย่างดีเลยค่ะ งามน่ะ ถ้าไถยังบ่มีอ่ะเก็บเลยเพื่อนๆ ถ้ามีแล้วก็เก็บอีกได้ เลี้ยงหลายๆ เขาสิแบบละลานตาเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ ของสรยเริ่มกัดสีมาแล้วจ้ะ ถ้าอ่ามีมีจำนวนประมาณสิบกระถางนะเพื่อนๆ ถ้าใครมาถ้าใครทักมาก่อนจองก่อนก็คือว่าสรยจะเลือกกระถางที่งามที่สุดให้ก่อน อย่างเช่นกระถางเนี้ยค่ะ เนี่ยสรยก็จะเลือกกระถางนี้ให้ก่อน นี่ก่อน นี่ให้นี่ให้รองลงมาแล้วก็จะเป็นกระถางน้อยลงสินะคะเออลักษณะการขายของสรยจะประมาณนี้จ้ะก็คือว่าถ้าผู้ใดทักมาก่อนก็จะได้งามก่อนจ้ะถ้าคนมาที่หลังได้ตัวน้อยกว่า อันนี้ก็ต้องต้องให้เครดิตคนที่เขาทักก่อนเด้อจ้าประมาณนี้จ้ะกระถางที่ห้าเพื่อนๆ อันนี้เป็นกระถางที่ห้าเดินมาอีกตู้หนึ่ง อันนี้เป็นกระถางที่หกนะคะ อันนี้กระถางที่หกสีเริ่มมาแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้กระถางที่เจ็ดอันนี้กระถางที่แปด อันนี้เก้ากัดสีมาแล้วจ้ะ สีออกแล้วเรียบร้อยแล้วสิบมีสิบเอ็ดกระถางจ้ะก็สิเลือกตัวกัดสีแล้วให้ก่อนมันงามจ้ะนี่เสียอืมห้าสิบบาทจ้า ผู้ใดสนใจก็ทักทายกันมาได้จ้ะ ห้าสิบบาทห้าสิบบาทจ้า เบอร์โทรก็อยู่หน้าโปรไฟล์จ้า เพิ่มเพื่อนกันมาได้บ่ทันก็กดติดตามแล้วก็ทัก inbox มาเลยจ้า กดติดตามสรยแล้วก็ทัก inbox มา inbox ของต่อต่อนี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวนี้สามารถ เอ่อพูดคุยกันใน inbox แล้วก็ส่งรูปส่งวิดีโอได้จ้า บ่เป็นหยังสรย สิขายต้นใดก็สิถ่ายรูปให้เบิ่งว่าลูกค้าพึงพอใจบ่ถ้าพอใจก็ค่อยซื้อขายค่อย เอ่อตกลงตัดสินใจเอาจ้า